สกัดพรสวรรค์ราชาอมตะตั้งแต่เริ่มต้น เรื่องย่อ เจียงเฟิงเดินทางผ่านโลกใบใหญ่โดยมีการฟื้นฟูพลังงานทางจิตวิญญาณเป็นพื้นหลัง ผูกระบบสกัดหมื่นอาณาจักรและเส้นทางสู่การอยู่ยงคงกระพันเริ่มต้นที่นี่ สุดยอดอมตะภูมิใจในโลกกับฉันแอนแลนด์จะได้สวรรค์ ชิเฟงสเปียร์ Immortal Shield สังหาร Immortal King และทำลาย Nine Heaven หอกสีทองกวาดไปทั่วท้องฟ้าฉีกจักรวาลเป็นชิ้นๆและราชาผู้เป็นอมตะก็ครอบงำจักรวาล ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่ได้รับเทคนิคบรรพบุรุษสายเลือดของกษัตริย์อมตะหอกฉีเฟิง ในสมัยโบราณเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีจักรพรรดิและก้าวร่างศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้กับท้องฟ้า พลังที่สีทองอันทรงพลังและเลือดพุ่งเข้าสู่กาแล็กซี่ความสมบูรณ์อันยิ่งใหญ่ของร่างศักดิ์สิทธิ์จะทำให้โลกต้องตกตะลึงและต่อสู้กับความมืด ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับศีลมหาสนิทครั้งแรก เจียงเฟิงถือหอกทองคำเลือดสีทองและเลือดเหมือนดวงอาทิตย์และมองลงไปที่กลุ่มสัตว์ประหลาดอัจฉริยะที่ตกตะลึง แม้ว่าฉันจะผูกมัดพลังศักดิ์สิทธิ์ของฉันเองและใช้มือหนึ่งฉันก็สามารถอยู่ยงคงกระพันในโลกได้เหมือนกับเจียงเฟิง